โอ้โหอยู่ตรงประตู
น่าไง
เอาเจอแล้ว
เลยอยู่ตรงประตูเลย สวย
วิ่งไปข้างหน้าพี่โดนหน้าโดนหน้า
เดี๋ยวบ้านเดี๋ยวในบ้านอีกตัวเลย
นะ
สวย
แม่งเอ้ยยิงหัวไปแม่งมันโดนเม็ดสุดท้ายไปโดนตัวมันอีก ต้องมีซ้ายที่มันยิงพี่ด้วยดิใช่ไหม
ใช่นี่ไงข้างถนน
เนี่ยมันข้ามถนนแล้วมันวิ่งข้ามถนน
เอาเว้ย ออกไปหน้าบ้านออกไปหน้าบ้านออกไปทางฝั่งบ้านตรงข้ามถนน เราไปดักอุ้ย
เหลืออีกสองตัว
วิ่งชาร์จวิ่งชาร์จน้อง
อ่ะ
อยู่บนเขาใน สวยเนาะ ทาดีมากเลยอย่างนี้เดี๋ยวส่งของให้
แต่
มายีชิ ช่วยพี่หน่อย ตัวนี้ มันไม่มีหมวก
รอแป๊บ
ไม่มีกอด
เฮ้ยวิ่งหนี
มันหนี
ที่จะ
แดด
มันหนี
เอาทำไมตรงนั้นมา
เอาเซยอไม่อยู่
เจหน้าหัวเจตัวหนึ่ง
มันเจ็บมากเลย อยู่ตรงนี้เลยอยู่ตัวนี้เลยอยู่หลังรางม้านี่เลยที่ เกาะม้านี่เลย พี่เล่เกาะเลย มันเก็บศพเพื่อมาอยู่ตัวพี่ อยู่ตัวพี่แล้วระวานะ
ไอ้ข้างนอกออกมาข้างนอกหลังต้นไม้ เอามา เฮ้ย
กูเหรอ
โอ้ ห้องเดือกลางเลย
โอ้โหฝั่งนี้ก็มีอีก
อืม
น็อกแม่งเลย
แล้วเขามาเล่นกันยังไงแยกไปตรงนู้นคนเดียว
มา
เออ
อยู่นั่นนะ บอกแล้วถ้าไม่ใช่ผมอาจจะไป
โอ้แม่งให้หัวเลย
ชิบหายแล้วเพื่อนมาเข้ามา
ตรงไหน
เพื่อนมันอยู่เนินดินละ สวยเพื่อนมันอยู่เนินดินละ
ก็นั่นแหละ
สวย
มีบาซูก้านะ
คือเพื่อนมันใช่ปะ สองอ่ะโอเค
เดี๋ยวนี่อีกตัวหนึ่งมั้ง
ใช่สิ
เรียบร้อย มันหาเสียงไม่เจอเว้ย
เฮ้ย
เอ้ย <laughs> อันนี้ก๊อตจัด
มันเหิมเกิมเหรอ
เอ้ยดีนะเข้าหัวพอดี
อยู่นี่อยู่ที่ไหน
เฮดช็อต สัตว์ สะดุ้งเลย นี่ปากไปเลย ไป ครับ ไปมี
มันโปร หลังคาหลังคาตัวหนึ่ง
หลังคาบ้านฝา
ใช่ใช่ใช่หลังคานี้ ตัวนี้ถือพริกกระสุน กล่องที่มีระเบิดนะ
อ้าย ใส่ระเบิดไปซะไอ้ลก
ฉวยเลย
กูตาย
โอ้ยไปปีปืนไปปีปืน โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ใส่ศูนย์ไม่ทัน
มันอยู่ไหน
มันมีแค่ปืนเคอมีแค่ปืนเคอข้างหน้าข้างหน้า ห้องตรงห้องที่เบอร์3อีกตัวหนึ่งวิ่งมาละ ยิงบูเบอร์เล็ก
นี่ไงสัตว์มันตีนเหรอ
นี่หลับ
ดอกกูยีหัวแม่เลย
เสือดิอย่างนี้เสือดิเพื่อนนี้
มีตรงรถมีตรงรถ
จบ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 
ดาราเห็น สี่โตเลย
พวกมึงไม่มีปืนใช่ไหม
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นนะไม่มีใครจับสังเกตได้
หวยเอ้ย
<laughs>
<laughs> โอ้โหยิงไม่เจ็บเลย โคตรเจ็บเลยยิงไม่เนาะเฉยเลย
หัวเหลิมหลอม
อยู่ข้างในตัวนะ
วะ ซ้ายซ้ายซ้าย
น่าอีเนย
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
คาประตูเลย ปาดปาดเสือ
พี่บีกำลังนี้
อะไร
ไม่พี่
อุ้ย ฝั่งนี้หน้าประตูสวยเนาะ
เร่
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เร่ เปิดเด็ด
นี่อยู่ เอ้า โอ้โห โชคดี อ้าวไอ้นี่ใครอีกเนี่ย
เจ็บนะพี่
ตายห่าไป
มาไตมาไตเยอะเต็มเลยพี่เต็มเลยพี่เต็มเลยพี่
ทาดิมาทาดิมานะชาชื่ออะไรชื่ออะไร เสือทาดีทาดีทาดี ยาเพี้ยเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่นอนได้ไง จะบ้าตาย
มึงจะยิงทาครัวอะไรนะหนา
ไว้ขึ้นไปชุบบบ้าเหตุตัวนี้
โอเค
อยู่ละบ้าเหตุตัวนี้
พวกพี่ลำบากอยู่อะว้า
อ้าวงามใช่
พี่เลยไม่รู้จะรอดเลยไปหาทีได้เปล่า
ยาที่อยู่ซ้ายมือ
กูตาย เอาไปพี่เอากันเอากัน
สวย หาดีมากเลยถ้าอย่างนี้
เฮ้ยเจออีกตัว เฮ้ยบนส้มนี่มันมีตัวหนึ่งว่ะ
ประมาณ อยู่ตรงบ้าอู่นะมันไฟกันอยู่บ้าอู่นะ บนเขาบ้าอู่จะวิ่ง
ข้างหลังมีคนยิง
อุ้ย เออยิงน็อกด้วยแหละ
มัน
เฮ้ยแล้วมาไม่มีรถมาหาทั้งที
มีรถมามีรถไฟฟ้า
ยิงเอารถมายิงเอารถมา
ไม่มันทีจะฆ่าไอ้มันจะฆ่าทีพี่
เจ็บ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 
ไปแล้วหนึ่ง
ไป
มีสโมกนะ
ไม่เป็นไรพี่ไป นัดแล้วเฉา
เฮ้ยตัวท้ายปะวะที่รถ
เดี๋ยวพี่ดูให้พี่
ใช่ใช่มีสาม
เฮ้ยเอา
เอ้า
มี
ตัวอื่น
มีสามตัวแล้วก็ตัวไกลตัวหนึ่ง
แม่งรักสนุกเลย
มันอยู่ในนี่มันอยู่ในป้อมยานี่ พี่ปาระเบิดไป เสือ หน้าพี่มีเคอนะระวัง
เข้าวงแปะจะตาย เนาะแม่เลย
มันนอม มันเหไม่เห
น่ะ
ใช่อยู่ตรงรถหุ้เกาะสาตัวเลย
อ้าวชูป๋อชูป๋อ ชูป๋อไปรุ่น
บนหัวเองมีนะเอาไอ้บนขึ้นก่อนนี่ สวยสวย
เฮ้ย
สวยสวยสวย
มันยิงทะลุเข้ามาได้ด้วยเหรอวะ
เอารถระเบิดใส่มา <laughs> อนาถจะเลยเพื่อนี้
ตัวเลย
เรียกเหรออะไรอย่างงี้มึงโลรถทำไมเพื่อบอก
<laughs>
<laughs> ไอ้ชี้หาย
กำลังลำบากเลยจะเป็นโควิดได้ไง สาวตก
ตาหามีโคไหม
นี่ดิพี่ ชุบด้วย
บนตึกบนตึกพีตัว
พี่มาร์คชุบด้วย ดีนะเม็ดแรกเปิดเข้าหัวไม่งั้นกูสักไม่งั้นกูหลับ
เบิดมาถึงนี่เลยเหรอ เฉียวเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปืนห่า
อ๋อ
อันนี้มี
หมดยาหมดยา
ก็ไอ้นี่รอบนอกพี่ไม่ใช่รอบไหน
ยุ้ย
แม่งรอยิงเลยเฮ้ยข้างบนมีตัวนึง
กูอีกแล้วสินะ
เสียงมันอยู่แถวแน่นี่
อื้อหือเหลือตัวเดียว
เฮ้ยกำลังวิ่งไปอีกตัวนึง
โอ้สามตัวแล้วพี่
I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions.
I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Look away so you won't see. 'Cause the pain is in my eyes. Oh no. Feels like I could break at any moment and shatter your insides. If you read my mind, call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you.
หลำหลำ
I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I would rather lie. I would rather lie. I don't wanna fight. I would rather lie to you. If I'm honest, I'll just make you cry. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you.
ので。